นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องเวรกรรมที่เกี่ยวกับม้า ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสักเรื่องนะครับ เรื่องนี้ปู่เพิ่มปู่เพิ่มแกเป็นคนจังหวัดอยุธยาครับ แกเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่แกยังแข็งแรงดีแกก็ทำนาทำไร่เหมือนกับคนอื่นๆในหมู่บ้าน เสร็จแล้วปู่ก็ยังเป็นหมอทำขวัญนาคอีกด้วย มีอยู่คราวหนึ่งไปบวช ลูกชายของเขาแล้วพ่อเขา ยกม้าให้ปู่ ตัวเนี้ย ที่เจ้าของม้ายกม้าให้ก็เพราะว่าปู่จะได้เอาไว้ขี่เวลาไปทำขวัญนาคไกลๆอ่าเขาเกิดถูกใจเขาให้มา ปู่รับมาแล้วก็มาเลี้ยงมันโดยให้ลูกชายคนเล็ก ทำหน้าที่นี้ไป ตอนนั้นน่ะ อาเล็กเนี่ยมีอายุราวๆสักสิบขวบ ปู่บอกว่ามันห่วงเล่นห่วงเพื่อนไม่ค่อยสนใจงานที่ปู่มอบหมายให้สักเท่าไหร่ ม้าที่ว่าน่ะเป็นม้าตัวผู้สีน้ำตาล ก็เลยให้ชื่อมันว่าไอ้ตาล เจ้าเล็กนี่เลี้ยงดู ทิ้งทิ้งขว้างขว้างเพราะว่าห่วงเล่น อ่า ห่วงเล่น เสร็จแล้วเพื่อนก็จะมาคอยชวนกันไป เที่ยวที่โน่นเที่ยวที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าปู่ว่างปู่ก็ต้องเป็นคนเลี้ยงมันเองเพราะว่าปู่ก็รู้อยู่แล้วว่าอาเล็กเนี่ยเป็นเด็กยังไง แต่ปู่ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนัก เพราะฉะนั้นในงานเลี้ยงไอ้ตาลนี่ก็เลยตกไปอยู่ที่อาเล็กซ์นั่นแหละ ยิ่งนานวันก็ยิ่งทำให้อาเล็กเบื่อหน่ายเพราะว่าต้องคอยหาหญ้าให้มันกิน หน้าแล้งนี่แห้งแล้งมากต้นหญ้าสดเขียวตายใบเหี่ยวแห้งหมด งานเลี้ยงม้าก็เลยหนักมากขึ้นเพราะว่าตัวมันโตขึ้นมันก็กินจุ อาเล็กเคยเอาไปผูกให้มันแทะหญ้ากินที่หลังหมู่บ้าน มันแทะจนไม่มีหญ้าจะให้แทะแล้ว อาเล็กก็เลยต้องเที่ยวไปหามันให้มันกินอีก อ่าถึงในคอกอ่าไปเกี่ยวเกี่ยวหญ้ามา ด้วยความเบื่อหน่ายมันอาเล็กก็เลยไม่อยากให้มันอยู่ที่บ้านอีกต่อไป เพราะคิดว่าถ้าที่บ้านไม่มีไอ้ตาลอาเล็กก็จะได้หมดภาระอันหนักอึ้งไปด้วยเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลยทีเดียวล่ะ อยู่ต่อมาอาเล็กก็เกิดความคิดพิเรนขึ้นมาในหัวสมองวัยเด็กของเขา เขาก็เลยเลี้ยงมันโดยไม่ผูกอะกะว่าจะให้มันหนีหายไป แต่ก็เจ้ากรรมเหลือเกินไอ้เจ้าตาลมันก็ไม่หายไปไหนอะไม่ไปอะ อาเล็กไปดูมันมันก็ยังหาหญ้ากินอยู่ไม่ห่างไกลจากจุดที่อาเล็กปล่อยไว้นักอะเออนึกว่าหนีไปแล้ว อาเล็กก็เลยไล่ให้มันไปไกลๆมันก็ไม่ไป แถมยังเดินกลับเข้าคอกเองซะอีกด้วย อาเล็กก็ไม่รู้จะทำยังไง หลังจากนั้นอาเล็กก็ทำอย่างเดิมอีกแหละ แต่คราวนี้พอพามันออกจากบ้านแล้วก็เอาไม้ตีมัน หวังจะให้มันวิ่งหนีเตลิดไป มันก็หนีจริงเพราะมันเจ็บแต่มันก็ไม่ไปไกลอ่ะหนีไปไม่ไกล อาเล็กก็เอาหนังสติ๊กยิงมันมันก็วิ่งต่อ อาเล็กก็ยิงมันอยู่เรื่อยๆจนมันหนีไปไกลมาก อาเล็กก็ดีใจกลับบ้านนะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้ปู่กับย่าฟัง ว่าไอ้ตาลไม่รู้มันหายไปไหนเอามันไปเลี้ยงแล้วมันหายไป คงจะมีใครขโมยมันไปแน่ๆเลยปู่กับย่าก็ตกใจสิ พากันเตรียมตัวออกหา แล้วก็ออกปากวานเพื่อนบ้านหลายคนไปช่วยกันด้วย แต่พอก่อนจะออกจากบ้านปู่ก็เหลือบมองไปที่คอกปรากฏว่าไอ้ตาล มันมาอยู่ในคอกเรียบร้อยแล้วมันเข้าคอกเอง ตอนนั้นปู่ก็ยังไม่รู้ความจริงแล้วว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ด้วยความที่อาเล็กไม่ชอบมันน่ะ ก็กลั่นแกล้งมันอยู่เป็นประจำ หญ้าฟางอะไรก็ไม่ค่อยหาให้ปล่อยให้มันอดอดอยากอยาก วันหนึ่งปู่ก็สังเกตเห็นว่าไอ้ตาลทำไมมันช่างผายผอมอะไรอย่างนั้น ยังก็ว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามันกลายเป็นม้าป่วยไปแล้วจริงๆแต่ก็ไม่เห็นมันจะมีอาการอะไรนอกเสียจากว่ามันผอมแล้วก็ เรี่ยวแรงกำลังวังชาของมันก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนกับก่อน หรือว่าจะเป็นเพราะว่ามันแก่แล้ว ปู่ก็ถามอาเล็กว่าทำไมไอ้ตาลมันผอมนักล่ะ ให้มันกินหญ้ากินฟางอิ่มหนำหรือเปล่า อาก็บอกว่าเลี้ยงดูมันอย่างดี ปู่ก็เลยคิดว่ามันคงจะผอมของมันเอง อยู่มาวันหนึ่งอาเล็กเอาอะไรให้ม้ากินไม่รู้มันท้องร่วงปางตายเลย ดีแต่ว่าปู่แก้ไขช่วยชีวิตมันเอาไว้ได้ แต่อาเล็กก็อ้างว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย ไอ้ตาลรอดตายมาได้ ปรากฏว่าชาวบ้านเขารู้เรื่องกันหมดก็พากันสงสารมัน วันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งแอบมาหาปู่แล้วก็กระซิบบอกปู่ว่า อาเล็กอะ เลี้ยงม้านั่นน่ะนะเป็นคนทำเรื่องทุกอย่างละให้มันเกิดขึ้น เขาก็เล่าตามที่เขาเห็น เรื่องที่ไล่ตีมันเอาหนังสติ๊กยิงมันอาเล็กทำต่างๆนานากับไอ้ตาล เพราะว่าอาเล็ก มักจะพาไอ้ตาลเนี่ยไปเลี้ยงที่ใกล้ๆสวนของเขาเขาเห็นเขาอยู่ในสวนเขามองเห็นน่ะแต่ว่าอาเล็กก็ไม่เห็นเขาหรอก เขาเล่าตั้งแต่อาเล็กเอาหนังสติ๊กยิงม้าไล่ม้า แต่ที่อาเล็กเอาอะไรให้ตาลกินนะเขาไม่แน่ใจ แต่แต่เห็นว่าเอาให้มันกินนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นน้ำหรือเป็นหญ้าหรือว่า หญ้าชุบน้ำอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่เขาเพิ่งบอกก็เพราะว่าถ้าปู่รู้ความจริงอะปู่ต้องตีอาเล็กแน่ๆเลยเขาก็สงสารเด็ก อ่าเขาบอกแล้วก็ก็ขอร้องปู่ว่าอย่าไปเฆี่ยนตี เพราะว่าอาเล็กเนี่ยยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ก็ปรากฏว่าอาเล็กก็เลยไม่โดนไม้เรียวแต่โดนดุด่าว่ากล่าวอย่างหนัก ถึงอย่างนี้แล้วอาเล็กก็ไม่ยอมรับว่าทำอย่างนั้นจริงๆทำยังไงก็ไม่ยอมรับอ้างไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะผู้ร้ายปากแข็ง อาเล็กหาทางขจัดไอ้ตาลให้พ้นจากชีวิตในวัยเด็กของเขาอ่า ไม่รู้จะเข็ดจะหลาบที่โดนปู่จับได้ตั้งหลายครั้งหลายหน ปู่ก็รู้แต่ปู่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ปู่ก็ทำได้เพียงว่า ปู่มักจะเป็นคนเลี้ยงไอ้ตาลมันเองซะถ้ามีเวลา ไอ้ความเกลียดชังไอ้ตาลที่สะสมอยู่ในใจอาเล็กมายาวนานก็ทำให้วันหนึ่งเขาเอาไม้เนี่ย ฟาดขาหน้าของมันซะมันเดินกระเพลกกระเพลก ปู่เห็นเขาก็ถามว่ามันไปโดนอะไรมาอาเล็กก็บอกไม่รู้เขาเห็นขามันกระเพลกอยู่แล้วตอนที่ไปเอามันเข้าคอก ปู่ก็คิดว่ามันคงจะโดนอะไรเข้าสักอย่าง อาเล็กเล่าให้ปู่ฟังว่าเอามันไปเลี้ยงตามปกติ ผูกล่ามให้มันกินหญ้าแล้วเขาก็ไปเล่นตอนเย็นก็เอามันกลับนะก็ไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ ปู่จะไม่รู้ความจริงเลยถ้าชาวบ้านคนหนึ่งแอบมากระซิบบอกว่า เห็นอะไรเข้าที่ชายป่าหลังหมู่บ้าน นะ ใครเป็นคนตี นั่นแหละ มันขากระเพลกอยู่นานมากปู่ว่าน่าจะเป็นปีเลยถึงค่อยๆดีขึ้น และระหว่างที่มันขาไม่ดี อาเล็กก็ยังขี่มันเฆี่ยนตีให้มันวิ่ง ทั้งที่ขามันเจ็บนะ ทั้งที่ปู่สั่งห้ามแล้วว่าอย่าไปขี่มันอย่าให้มันวิ่งขามันจะยิ่งเจ็บมากขึ้น ต่อหน้าปู่เขาก็ทำเป็นเชื่อฟังแต่พอลับหลังปู่เท่านั้นกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ขาเจ้าตาลมีอาการดีขึ้นคงเป็นเพราะตอนหลังปู่เลี้ยงมันเอง น้อยครั้งจะให้อาเล็กเลี้ยง เพราะว่าปู่คิดว่าขืนปล่อยอาเล็กเลี้ยงก็เท่ากับปู่นิ่งดูดายปล่อยให้มันได้รับความทุกข์ทรมาน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งไอ้ตาลมันก็จากไป มันป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างรักษาไม่หายปรากฏว่ามันตาย งานนี้ปู่ก็คิดว่าอาเล็กคงจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะเพราะว่าปู่เป็นคนดูแลมันเพียงคนเดียวเท่านั้น ไอ้ตาลตายไปแล้ว ส่วนอาเล็กก็เติบใหญ่ขึ้น พออาเล็กโตขึ้นเขาเป็นคนค่อนข้างจะไม่ค่อยเอาทาน ชอบคบหาสมาคมกับพวกคนชั่ว ก็ทำให้ปู่กับย่าเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ไม่ส่างซา เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ ไม่ว่าเรื่องผู้หญิงเรื่องเป็นหนี้เป็นสินติดการพนัน ทำลูกสาวเขาท้องอ่าได้แล้วก็ทิ้งขว้าง เคยไปนอนในตารางหลายหนปู่ย่าก็พยายามช่วยเหลือต้องขายนาเอาเงินชดใช้ทำขวัญตามที่เขาเรียก หมดนาไปเป็นสิบสิบไร่ จากคนที่เคยมีนาเยอะตอนหลังเหลืออยู่เพียงไม่กี่แปลงเท่านั้นเอง ต่อมาอาก็กลายเป็นนักต้มตุ๋นหากินหลอกลวงคนอื่นร่ำไป มีเมียแล้วก็เลิกเลิกแล้วก็มีอีกนะเป็นชู้กับเมียชาวบ้านก็มี จนโดนผัวผู้หญิงเขาตามฆ่าหนีหัวซุกหัวซุนหายหน้าไปจากบ้าน นานหลายๆปีจะกลับมาสักที มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาเล็กกลับมาอยู่ที่บ้านเพราะไม่มีทางจะไป อายุก็ไม่ใช่หนุ่มๆต่อไปอีกแล้วนะ แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยคือมักจะปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ บางครั้งท้องผูกท้องเสียอะไรไม่รู้ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับท้องเนี่ย ดูเหมือนอาเล็กจะเป็นมันซะทุกโรคเลย เขาก็ไปหาหมอบ้างไม่ไปบ้าง ไม่ค่อยจะสนใจตัวเองปล่อยตามยถากรรม ปู่ก็พยายามหาอยู่หายามาให้แต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากฮะ นอกจากนั้นตอนกลางคืนอาเล็กยังนอนผวาส่งเสียงดัง ร้องเสียงลั่นนะยังก็มีหนีใครสักคนนะที่ตามฆ่า นั่นเพราะว่าอาเล็กมักจะนอนหลับแล้วก็ฝันแปลกประหลาดอยู่เสมอ เกือบทุกคืนฝันว่ามีคนตามฆ่าเขาจะวิ่งหนีอย่างหัวซุกหัวซุน จวนเจียนจะโดนคนนั้นฆ่าก็ส่งเสียงร้องลั่นกลางบ้านนะดึกสงัดนะเขาตกใจตื่น เป็นอย่างนี้บ่อยมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาผอมมากเขาเป็นคนผอมสูง พอผอมมากก็แลดูสูงโย่งเย่งจนมีชาวบ้านที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าอยู่ก่อนแล้ว ถึงก็เรียกเขาว่าไอ้เปรต หรือไม่เห็นเขาเดินมาก็จะพูดว่าเฮ้ยแต่มันคนหรือผีเปรตวะนะเสร็จแล้วเขาก็หัวเราะกัน ที่อาเล็กเป็นอย่างนั้น คงจะเป็นเพราะบาปกรรมที่ทำเอาไว้ ชีวิตจึงเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้หมดความสุข ทำไว้กับคน นะตอนหนุ่ม ตอนเด็กทำเอาไว้กับม้า เคยทำให้มันท้องเสีย เขาก็เป็นโรคเกี่ยวกับท้อง เคยเอาไม้ตีขับไล่ทำให้มันหวาดกลัว กรรมนั้นก็ส่งผลให้เขานอนหลับแล้วมักจะฝันร้ายว่าโดนไล่ฆ่า ตอนหลังอาเล็กไปให้หมอตรวจเพราะปวดท้องมากทนไม่ไหวแล้ว ถึงได้รู้ว่าอาเล็กนี่เป็นโรคร้าย โรคร้ายที่รักษาไม่หายเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ของเขา เขาก็เลือกที่จะไม่รักษาเพราะว่าเขาคิดว่ารักษาก็คงไม่รอดอยู่ดี ก็ไม่อยากจะให้มันยุ่งยากอะไรอีกแล้ว นะ ดูเหมือนว่าเขายอมรับกับความตายที่ใกล้เข้ามา เขาก็บอกว่ารักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายคนเกิดมาแล้วต้องตายตายช้าตายเร็วก็ต้องตาย เขามักจะปวดหนักหน่วงจนส่งเสียงร้องออกมากลด่าสาปแช่งตัวเองทำนองว่าเมื่อไหร่จะตายโหงตายกระเทียมเสียที แล้วเขาก็ยังคงนอนหลับฝันร้ายอยู่เกือบทุกคืน ยิ่งอายุมากก็ดูเหมือนความทุกข์ก็รุมเร้าเขาหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นชนิดที่ไม่ผ่อนปรนให้เขาเลย ไม่ว่าญาติญาติหรือว่าคนอื่นที่รู้เรื่องราวแต่หนหลังของอเล็ก ก็ล้วนแต่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเพราะเวรกรรม ที่อเล็กได้ทำเอาไว้ล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยครับ พูดถึงคนใจคอโหดร้ายเนี่ย คุณปรีดาเล่าให้ฟังว่าคู่เขยของแกคนหนึ่งชื่อสมจิต อ่าคุณปรีดาเรียกพี่จิตพี่จิต เป็นคนที่เมื่อดูภายนอกแล้วใครที่ไม่รู้จักคุ้นเคยดีก็จะนึกว่าพี่จิตเนี่ยเป็นคนใจเย็นแล้วก็มีจิตใจเอื้ออาทรต่อผู้คนแล้วก็สัตว์ แต่หากใครที่ได้รู้ถึงพฤติกรรมบางอย่างของเขาแล้ว หลายคนจะไม่อยากเชื่อเลยว่า ผู้ชายที่ท่าทางเป็นคนใจบุญคนนี้จะมีสภาพจิตใจที่เหี้ยมโหดอย่างนึกไม่ถึงเลย พี่จิตจะเป็นคนมีจิตใจดีรักสัตว์ในสายตาของคนโดยทั่วไปซึ่งในระยะแรกเองคุณปรีดาก็คิดแบบนั้นอะ แต่ต่อมาเมื่อการเวลาผ่านไปเขาได้มาอยู่กิน กับพี่สาว ของ แฟนคุณปรีดาเนี่ยสักประมาณสักสองปี พี่จิตก็เริ่มแสดงธาตุแท้ของตนเองออกมาให้ญาติพี่น้องทางเมียได้เห็น พี่สาวของแฟนคุณปรีดา ซึ่งเป็นเมียของพี่จิตนั้นเป็นคนรักสัตว์ชอบเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมว แกจะโปรดปรานมากและถ้าหากว่าแกเห็นหมาหรือแมวตัวไหนมีสภาพอดโซขาดคนเลี้ยงดู แกก็มักจะนำมาเลี้ยงที่บ้านของแก ซึ่งแรกๆพี่จิตผู้เป็นสามีก็ไม่เคยขัด แต่เมื่ออยู่กันนานเข้าหม้อข้าวเริ่มดำพี่จิตก็มักจะว่ากล่าวเมียแกเสมอว่าให้เลิกเก็บสัตว์มาเลี้ยงให้เกะกะบ้านสักที ไม่ว่าหมาหรือแมวที่เมียพี่จิตเก็บมาเลี้ยงไว้ที่บ้านของแกมักจะอยู่ได้เพียงไม่กี่วัน จากนั้นจะหายสาบสูญไปพอเมียออกตามหาด้วยความเป็นห่วงพี่จิตก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกมันคงจะหนีกลับไปอยู่อย่างเดิมของมันแล้ว ซึ่งมีอิสระมากกว่าจะนำมากักขังไว้ในรั้วบ้าน ภรรยาของแกก็เห็นพ้องด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งความจริงก็ได้ปรากฏให้เห็นเมื่อเมียของพี่จิตได้พบว่าการที่สัตว์ต่างๆที่แกนำมาเลี้ยงเองแล้วก็ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนั้นมันเป็นเพราะน้ำมือของพี่จิตสามีของแกนั่นเอง ตามปกติเมียของพี่จิตเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในอำเภอ จะกลับมาถึงบ้านก็ราวๆห้าโมงเย็น เผอิญวันนั้นแกรู้สึกเกิดปวดหัวมีอาการคล้ายกับจะเป็นไข้ก็เลยขออนุญาตลากลับบ้านครึ่งวัน ส่วนพี่จิตนั้นเป็นตำรวจและวันนั้นแกจะเข้าเวรดึกกลางวันก็เลยอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน เมียพี่จิตรกลับมาบ้านโดยที่พี่จิตรไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเมื่อแกกลับมาก็ได้พบว่าสามีของตัวเองกำลังใช้ค้อนทุบหัวหมาและแมวที่แกเพิ่งเก็บมาเลี้ยงได้เพียงไม่กี่วัน จากนั้นก็นำไปฝังไว้ที่บริเวณโคนต้นมะม่วงภายในบ้าน มันเป็นภาพการกระทำทารุณกรรมต่อสัตว์อย่างเหี้ยมโหด จนผู้ที่เป็นเมียนั้นแทบจะไม่อยากเชื่อว่าพี่จิตรเนี่ยจะใจเหี้ยมโหดได้ขนาดนั้น เพราะตลอดเวลาภาพที่พี่จิตรแสดงออกต่อหน้าผู้คนมันผิดสภาพจิตใจที่แท้จริงของตนเองอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์วันนั้นทำให้สองผัวเมียถึงกับทะเลาะกันอย่างรุนแรง และพี่จิตรประกาศลั่นว่าจะอนุญาตให้เมียเลี้ยงหมาและแมวได้แค่อย่างละตัวเดียวเท่านั้นถ้าเกินกว่านั้นแกจะฆ่าทิ้งให้หมด ในช่วงระหว่างนั้นเมียของพี่จิตรกำลังตั้งท้องอ่อนๆ ก็เลยทำให้แกรู้สึกไม่สบายใจเพราะกลัวว่าเวรกรรมที่พ่อมันสร้าง จะมาตกแก่ลูก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แม้พยายามยกเอาเรื่องของบาปบุญคุณโทษมาอ้างให้พี่จิตรฟังแต่ปรากฏว่านอกจากพี่จิตรจะไม่ฟังแล้ว ยังด่าซ้ำเข้าให้อีกว่าเป็นเรื่องปัญญาอ่อนงมงายเป็นเรื่องผู้ใหญ่หลอกเด็กและเขาไม่โง่พอที่จะเชื่ออย่างนั้น ตอนนั้นที่บ้านของพี่จิตรยังเหลือหมาตัวเมียอยู่อีกตัวหนึ่งชื่อนางแป้ง เนื่องจากมันมีสีขาวทั้งตัว และพี่จิตรก็บอกกับเมียว่าเขาจะอนุญาตให้เลี้ยงนางแป้งไว้เพียงตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งเมียแกก็ไม่กล้าขัดเพราะกลัวว่าพี่จิตรจะก่อกรรมทำเข็ญกับสัตว์อีกหากแกยังขืนดื้อดึงเอาตัวอื่นมาเลี้ยง หากนับจำนวนที่พี่จิตรได้ทำการฆ่าหมาและแมวด้วยการใช้ค้อนทุบหัวแล้วนำไปฝังใต้ต้นมะม่วงก่อนหน้านี้ คุณปรีดาเชื่อว่าพี่จิตรคงจะทำมาแล้วนับหลายสิบตัวเพราะจากจำนวนของสัตว์ที่หายสาบสูญไปนั้นไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว และทั้งหมดนั้นเชื่อได้ว่าคงจะเป็นฝีมือของพี่จิตรอย่างแน่นอน เมื่อก่อนคุณปรีดาไม่เคยเชื่อว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีอยู่จริง จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเมียของพี่จิตรถึงกำหนดคลอดเรื่องราวของกฎแห่งกรรมก็ได้ปรากฏให้เห็นประจักษ์กันทั่วหน้า ลูกของพี่จิตรที่คลอดออกมานั้นเป็นเด็กที่มีอวัยวะสมประกอบทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดสายตาของผู้พบเห็นนั่นก็คือบริเวณกลางหน้าผากมีรอยยุบ เหมือนกับถูกของแข็งทุบตีอย่างแรง และเมื่อเด็กน้อยเจริญเติบโตขึ้นตามวัยก็ปรากฏว่าแกเป็นเด็กที่มีปัญหาทางสมองและสติไม่สมประกอบ มักจะชักกระตุกแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งอยู่เสมอๆ ทุกคนเชื่อว่านี่คือผลกรรมที่พี่จิตรเคยทำต่อสัตว์อย่างทารุณโหดร้ายหลายสิบชีวิต และได้หวนกลับมาตกแก่ลูกคนเดียวของแก แต่พี่จิตรไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นและดูเหมือนพฤติกรรมของแกจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมซะอีก เมื่อนางแป้งซึ่งเป็นหมาตัวเดียวที่เลี้ยงไว้มันท้องแล้วก็ตกลูกออกมา พี่จิตรจะรีบจัดการกับลูกหมาที่ออกมาอย่างเหี้ยมโหดด้วยการขุดหลุมฝังทั้งเป็นอย่างไร้ความปราณี ครอกแรกออกมาห้าตัวพี่จิตรแกจับโยนลงหลุมและเอาดินกลบฝัง ทั้งที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกซะด้วยซ้ำครอกที่สองอีกหกตัวแกก็ใช้วิธีเดียวกันคือจับฝังทั้งเป็น ครั้นพอท้องที่สามเมียแกทนมองพฤติกรรมโหดร้ายของพี่จิตรไม่ไหว ก็เลยพานางแป้งไปให้บ้านแม่ เลี้ยงดูแทน ครอกสุดท้ายจำนวนสามตัวจึงสามารถมีชีวิตอยู่รอดมาได้ไม่ต้องถูกฝังให้ตายทั้งเป็นโดยน้ำมือของพี่จิตรจอมโหดคนนี้ พี่จิตรมักจะชอบพูดท้าทายเสมอว่าหากทุกคนคิดว่าการที่ลูกของแกเกิดมาผิดปกตินั้นเป็นเพราะกรรมเวรที่แกทำกับหมากับแมวด้วยการใช้ค้อนทุบหัวให้ตาย แล้วคราวนี้แกไม่ได้ใช้ค้อนทุบหัวพวกมันแต่จับพวกมันฝังทั้งเป็นอย่างเนี้ยดูซิว่าเวรกรรมจะสนองแกแบบไหน แกมักจะพูดอย่างเนี้ยทุกครั้งที่แกเมา พร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยราวกับว่าเป็นเรื่องเหลวไหลที่น่าตลกขบขันเสียเต็มประดา แต่ผู้ที่ได้ฟังกลับไม่คิดอย่างนั้นทุกคนต่างเชื่อกันว่าสักวันหนึ่งพี่จิตรคงจะต้องได้รับผลกรรมของแกด้วยตัวแกเองอย่างแน่นอน แล้ววันนั้นก็มาถึงอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีนั้นที่บ้านแฟนคุณปรีดาจัดงานทำบุญขึ้น ทุกคนต่างก็ไปร่วมงานกันหมดรวมทั้งพี่จิตรด้วย หลังจากทำบุญเลี้ยงพระเสร็จสรรพทุกคนก็นั่งกินเหล้ากันตามประสาคนคุ้นเคยที่นานๆจะได้มารวมตัวกันครบหน้าครบตาสักครั้ง ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งล้อมวงอยู่บนเสื่อที่ปูอยู่ตรงลานบ้านนั่นเอง โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นางแป้งซึ่งถูกนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านของแม่แฟน ได้กระโจนเข้าใส่ร่างของพี่จิตรฟัดร่างของแกพร้อมกับกัดขย่ำทำร้ายด้วยอาการดุดันอย่างชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกคนแตกฮือและยืนมองภาพนางแป้งที่กำลังใช้เขี้ยวขาววับแหลมคมน้ำลายไหลยืดขบขย่ำเข้าที่บริเวณคอหอยของพี่จิตรจนจมเขี้ยว แล้วสะบัดไปสะบัดมาอย่างรุนแรง จนกระทั่งร่างพี่จิตรแน่นิ่งไป แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่กล้าพอที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้เนื่องจากสภาพของนางแป้งในเวลานั้น มันไม่ใช่นางแป้งที่น่ารักตัวเดิมอีกต่อไปแต่มันคืออาการของหมาบ้าชัดๆทันทีที่นางแป้งมันคลายเขี้ยวจากคอหอยแล้วผละจากพี่จิตรไป ทุกคนก็วิ่งกรูเข้าไปเพื่อช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล แต่ก็ปรากฏว่าเวลานั้นพี่จิตรหมดสิ้นลมหายใจไปเสียแล้ว ที่บริเวณลำคอของแกมีบาดแผลถูกกัดกระชากจนเนื้อหนังขาดวิ่นเวอะหวะเลือดเป็นลิ่มลิ่มไหลกระฉูดทะลักออกมานองพื้น ในตาของแกเหลือกค้างด้วยความตกใจและเจ็บปวดแสนสาหัส และยังมีบาดแผลจากพิษคมเขี้ยวตามบริเวณเนื้อตัวอีกหลายแห่ง จนหลายคนต้องถึงกับเบือนหน้าหนี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันทำให้คุณปรีดาเชื่อสนิทเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเห็นต่อหน้าต่อตาผู้คนในครั้งนั้นแม้อาจจะมองว่ามันคืออุบัติเหตุหรือว่าเป็นความซวยหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้นางแป้งซึ่งได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้มาออกอาการบ้าในวันนั้น วันที่พิจิตรเดินทางไปบ้านแม่ยายหลังจากที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนเสียนาน แต่คุณปรีดาเชื่อว่ามันคือวิถีแห่งกรรม ที่เฝ้ารอวันที่จะจองล้างแก่ผู้กระทำเป็นการเฝ้ารอที่สุขุมเยือกเย็นจนกว่าจะถึงโอกาสอันเหมาะที่จะสนองคืนอย่างสาสม และมันคงเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้นางแป้งเลือกที่จะกระโจนเข้าทำร้ายพิจิตรแทนที่จะเป็นคนอื่นทั้งที่ในตอนนั้นทั้งคุณปรีดาและคนอื่นๆนั่งกันอยู่ตั้งหลายคนครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ